แต่เดิมที่นี่เป็นป่าช้าเหรอคะท่าน
ใช่ ป่าช้าเมื่อประมาณ 2473 หลวงปู่มั่น
โอ้
ท่านจาริกธุดงค์มาที่ ภาคเหนือ
ค่ะ
ตามสถานที่ที่หลวงปู่ชอบไปปฏิบัติธรรมก็คือป่าช้าบางป่าสถานที่ไกลๆที่น่ากลัว
ค่ะ
สมัยก่อนน่ากลัวมาก
ค่ะ ใช่
พอน่ากลัวก็เป็นสถานที่เงียบสงัด
ค่ะ
หลวงปู่ก็มาอยู่แล้วก็เริ่มต้นเป็นวัด
แต่เมื่อ
เริ่มขึ้น
ปี 2470 กว่าที่พระอาจารย์บอกก็คือเป็นปีที่ช่วงนั้นหลวงปู่มั่นท่านยังจาริกไปทั่วอยู่
ใช่ว่าจาริกมาอยู่เชียงใหม่ตั้ง8 ปี
ใช่ไหมคะ
สถานที่ ป่าทั้งหลายวัดป่าทั้งหลายนี่ส่วนมากเกิดตามรอยหลวงปู่มั่นทั้งสิ้น
นะคะก็ท่าน
ที่ขึ้นว่าวัดป่านะ
ใช่ไหมคะท่านเป็นครูบาอาจารย์สายปฏิบัติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เป็นครูบาอาจารย์ ต้องเรียกว่าหมายเลขหนึ่ง
อืม
หมายเลขหนึ่งที่ เคารพเทิดทูน
ค่ะเพราะว่าจะได้ยินชื่อท่านบ่อยบ่อยบ่อยมากๆเลยว่าสายวัดป่าต้องสายหลวงปู่มั่นนะคะถ้าเราเด็กคนรุ่นนี้หรือเด็กๆจินตนาการอาจจะนึกไม่ออกว่า
ใช่
ไปจาริกตามป่าแล้วน่ากลัวยังไงก็ดูไม่มีอะไรสมัยก่อนมันก็ต้องมีเสือมีอะไรป่ะคะท่าน
อย่าว่าแต่สมัยก่อนเลยสมัยนี้เพียงแค่ป่ารกชักคนก็ยังสะดุ้งกลัว <laughs> อย่างเช่นแม้แต่ภายในวัดเนี่ย
ค่ะ
สถานที่ไหนที่เดิมๆเคยเป็นป่าช้านะ
ค่ะ
กลางคืนมันจะมีความรู้สึก วิเวกวังเวงมันจะเงียบสงบ
ค่ะ
ต่างจากที่อื่นๆเพราะนั้นเป็นที่ทดสอบจิตใจของเราได้เป็นอย่างดี
อ้าวแต่ถ้าทำไมมันแปลกจังอะคะสมมุติอ้อมบอกให้อาร์ตเดินไปเรื่อยๆในวัดเนี่ยเขาอาจจะไม่กลัวเลยแต่พอเขารู้ว่าตรงไหนเป็นจุดเดิมเคยเป็นป่าช้าทำไมเขาจะกลัวขึ้นมา
อืม ครับ
จิตเริ่มปรุงแต่ง
คะ
จิตเริ่มคิด
อ๋อ
จิตเริ่มมีอุปทาน
เป็นอย่างนั้นกันทุก
เป็นไว้ทุกเกือบทุกคนถ้าปรุงแต่งไว้ที่นี่มีผีที่นี่มีสัตว์ร้ายเนี่ย
แทบจะทุกคนใช่ไหมคะ
ความกลัวของเรามีอะไรหนึ่งกลัวตาย
ครับ
กลัวเจ็บ กลัวความเงียบกลัวความเหงา
ค่ะ
เมื่อความกลัวเข้าครอบงำความกลัวนี้เป็นกิเลส
ค่ะ
มันก็ทำให้จิตของเรานี้ตื่
อืม
นไปทางที่กลัว
อ๋อไม่ใช่ตื่นรู้นะคะ
ไม่ใช่ตื่นรู้ตื่นในทางที่กลัว ตื่นเต้นตื่นกลัว
ครับ
แปลกนะคะคนเราเวลามีทุกข์เนี่ยอยากเข้าวัดแต่พอหายไม่ทันใจก็โกรธวัดโกรธวาอยู่นะคะท่าน
<laughs> เพราะคนสมัยนี้ใจร้อนคิดแบบธุรกิจ โดยเฉพาะรุ่นของพวกเราเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
คอยไม่ค่อยเป็นหรอก เพราะว่าอะไรก็สำเร็จไวๆหมด
<chuckles> ค่ะ
ครับ
อะไรก็สำเร็จไวถ้าคอย
อาหารยังทานด่วนเลย
ถ้าจะอาหาร อะไรทุกอย่างแบบ ไวๆหมดไม่เหมือนคนรุ่นสมัยปู่ย่าตายายซึ่งกว่าจะได้แต่ละชิ้นแต่ละได้แต่ละอันต้องใช้ในเวลานาน เพราะความที่เราได้อะไรสำเร็จไวๆด่วนๆทำให้จิตของเรานี่ชินกับสิ่งเหล่านั้นเพราะให้คอยสัก
ค่ะ
2-3 ปีแทบจะคอยไม่ได้แต่คนสมัยโบราณ
เพราะว่า
2-3 ปีทำได้ถือโอกาสปรับจิตปรับใจของเราไปด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นสมาธิของคนสมัยนี้จึงสั้น
<coughs> ครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างถูกสิ่งแวดล้อม มันควบคุมไปโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
อย่างเงี้ยทุกอย่างเลยควบคุมจิตใจตัวเองไม่ได้ขับรถปาดหน้ากันก็ชักปืนยิงกัน
ใช่นั่นแหละเพราะว่าอารมณ์ของสมาธิมีน้อย
ครับ
อดทนไม่ได้คอยไม่ได้ทนไม่ได้
หรือบางทีมีกระทบงานกันในหน้าที่การงานนิดหน่อยก็ไม่ไหวละเคืองกันแล้วนะคะชิงดีชิงเด่นอันนี้เป็นเรื่องอันตรายนะคะท่าน
ความจริงสมัยก่อนมันก็มีแต่มันไม่รุนแรงเท่าสมัยนี้
มีใช่ไหม สมัยนี้คือความอดทนไม่มีใช่ไหมคะก็เลยชิงกันใหญ่เลย
การอดทนไม่มี ใช่
ทั้งชิงทั้งโกรธ ครบทุกอย่าง
พยาบาทเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันไปเลย
โอ้ยอย่างนี้ยิ่งไม่อยากเจอยิ่งได้เจอดิคะถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย
ความจริงนะเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรที่สำคัญที่สุดคือตัวเราแหละ
ครับ
ค่ะ
เกิดจากตัวเราขาดจากศีลห้าถ้ารักษาศีลห้านี่ตัดกรรมตัดเวรได้เลยอยากตัดกรรมตัดเวรต้องรักษาศีลห้า
ค่ะ
ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดมดเท็จไม่ดื่มสุราอะไรตัดกรรมใหญ่ๆห้าข้อความโลภความโกรธความหลง ราคะโทสะตัดได้หมดเลย
นี่คือสองที่นี่คือตรงนี้คือในส่วน
อันนี้คือมณฑป มณฑปนี่ลักษณะศิลปะลานนา
ค่ะ
เจตนาก็คือสร้างเพื่อบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ
ค่ะ
เป็นที่ เคารพสักการะเป็นที่เจริญสมาธิภาวนา
อ๋อ
ทุกวัน
ค่ะ
ก็จะมีพระเณรมาเจริญสมาธิภาวนาที่นี่
ค่ะ
ส่วนหลังนี้เป็นพระวิหาร
อ๋อตรงนั้นจะเป็นพระวิหาร
ใช้เป็นที่ประชุมไหว้พระสวดมนต์
อ๋อค่ะ
สวยมาก
ทุกอย่างมีความเป็น ล้านนาทั้งหมดเลย ใช่ไหมคะ
เข้ามาแล้วมีความรู้สึกยังไง
สงบมากครับ
สงบนะ
ครับ
คือทางเข้าเป็นป่า
ได้
ก็ชวนให้สงบตั้งแต่ทางเริ่มเข้าแล้วนะคะ
อะไรพร
น้ำที่แบบว่าเอาว่าถ้ามองทางมาเนี่ยจะเป็นสายน้ำที่เป็นหุบลงไปใช่ไหมคะแล้วพอย้อนกลับเข้ามาเป็นป่าเนี่ยแค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ
ความจริงต้นไม้เนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างของชาวโลกเลยนะ
ค่ะ
ที่น่าเสียดายว่า เวลานี้คนเยอะ
ค่ะ
ต้นไม้เริ่มหดหาย ความร้อนเริ่มตามมาคนอยู่อย่างผิดธรรมชาติ
ค่ะ
ธรรมชาติมีน้อย
ครับ
ค่ะ
คนก็เลยมีทุกข์เพราะธรรมชาติสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่เรา
ค่ะ ก็ ทำอะไรคงได้นั้นนะคะ
อะไรพอ
ก็วันนี้อาจจะต้องขออนุญาตลาพระอาจารย์ไว้แล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยววันหลังจะขออนุญาตมาสนทนากับท่านได้ไหมคะ
เจริญพร
ขอบพระคุณนะคะ
ขอให้เราทั้งสองมีความสุขความเจริญ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ในหน้าที่การงานทุกคน ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพ ปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโช ติรโสยถาสัพพินิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
โอ้อนุโมทนาอีกแล้วคร
อนุโมทนานะคะพรที่ได้เมื่อกี้ก็รับกันไปนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่
ั บ ใช่
ได้ร่วมศรัทธากับเรานะคะกับเสื้อธรรมทัวร์ที่มีจำนวนจำกัดของเราน้อยนิดเนี่ย
ร่วมบุญกันมานะครับ
ค่ะ ก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะไปที่อีกวัดหนึ่งค่ะ
ก็ต่อไปเรื่อยๆสาธุครับบุญหล่นทับกันหมดนะครับ
อนุโมทนาไปพร้อมๆกันทุกท่านนะคะสาธุนะคะ ค่ะแล้วทีนี้เราจะเข้าไปที่มณฑป
มณฑปครับ
มณฑปพระจุฬามณีศรีบรมธาตุหรือว่าหอแก้วแห่งนี้นะคะ ก่อสร้างเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระทันตธาตุเจ้าองค์ประเสริฐ เป็นมณฑปสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างด้านละ 21 เมตร สูง 4 ชั้น มีหลังคาซ้อนกัน 4 ชั้นด้วยกันค่ะ ยอดมณฑปเป็นรูปทรงปราสาทเจดีย์ปิดทองคำหุ้ม เป็นศิลปะล้านนาไทยผสมพกุลไตค่ะ บริเวณที่ก่อสร้างมณฑปตั้งอยู่ใจกลางวัด ซึ่งเป็นชัยมงคลค่ะ เดิมเป็นศาลาปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่สมัยเริ่มก่อตั้งวัด งานออกแบบสถาปัตยกรรม วางผังยึดเอาคติความเชื่อในจักรวาลทางพระพุทธศาสนา โดยสมมุติเอามณฑปเป็นเขาพระสุเมรุอันเป็นหลักของจักรวาล แต่ละชั้นของมณฑปเปรียบเสมือนสวรรค์วิมานต่างๆ นั่นเองค่ะ
นะคะพี่อาร์ตใบอนุโมทนามาแล้วพี่
โอ้นี่เลยฮะ
เห็นไม่ได้เขียนเป็นของเราเลย
ครับ ชัดเจนนะฮะของคุณผู้ชมทั้งหมดนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ของ
อนุโมทนาร่วมกันอนุโมทนา
คุณผู้ชมรายการทำทัวร์ที่ ร่วมบุญกันมาในการสั่งเสื้อธรรมทัวร์
มาในช่วงนั้นไปนะคะ
นะครับ จ้ะ
อาจจะบอกว่าทำไมมีแค่นี้อ๋อเดี๋ยวเราแบ่งไว้อีกวัดหนึ่งค่ะ
ครับ
นะคะเราไปให้ทัวร์ให้ทั่วให้ทุกที่วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมาเชียงใหม่แล้วก็ มา ทำอะไรหลายๆอย่างมาวัดมา พูดคุยได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับท่านเจ้าอาวาสท่านก็เมตตา
อิ่ม อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งศิลปะครบเลยวันนี้
วันนี้นะคะตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ครับ
นะคะเราลงเครื่องบินมาเราก็ไป ไนท์ซาฟารีแล้วก็ไล่กินกันมา นอนสบาย
แอบ
ตื่น
ไปกินไก่ทอดโดยที่ไม่ได้
แอบไปกินไก่ด้วย
<laughs>
ตื่นเช้ามาก็กินอาหารแล้วเราก็มาปิดท้ายกันนะคะที่วัดนี้แหละค่ะคุณผู้ชมถ้ามีโอกาสนะคะอยากจะเชิญชวนให้มาแล้วมาติดตามกันว่าสัปดาห์หน้าธรรมทัวร์ของเรายังอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
ครับผมทำทัวร์ทำเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเจอกับอ้อมอาร์ตสัปดาห์หน้านะคะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าชอบอะไรยังไงหรืออยากจะแนะนำอะไรเราได้ค่ะ
www.
ธรรมทัวร์ .com/greenchannel นะครับ
ค่ะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ